สวัสดีค่ะ เบสค่ะ วันนี้เบสจะพามาเจอกับเจ้าตัว อี พี และ อี เอส ค่ะ เรามาดูความต่างของสองรุ่นนี้นะคะว่าแตกต่างกันยังไงสำหรับ อี เอส ที่ราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้ลดเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับเจ้าตัว อี พี ที่ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ตอนนี้ลดเหลือแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะ จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลย อย่าง อี พี นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่เนาะ ให้ความรู้สึกอารมณ์เหมือนแบบ ผู้ใหญ่หน่อย นะคะ แล้วก็เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะคะ ที่ชาร์จก็จะอยู่จุดด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ส่วน อี เอส นะคะ โฉมข้างหน้าเขาก็จะดูหรูหราขึ้นมาหน่อย ให้อารมณ์ความเป็นรถไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นนะคะ จุดชาร์จก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันค่ะ อ่า และสำหรับ อี เอส นะคะ ก็ยังมีกล้องรอบคันด้วย ซึ่งของ อี พี นะคะ จะมีเพียงกล้องถอยหลังเท่านั้นค่ะ ที่แตกต่างกันด้านหน้านะคะ และยังไม่พอนะคะสำหรับ อี เอส ยังมีระบบเตือนก่อนกันชน และ เบรกอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ สำหรับล้อของตัว อี เอส นะคะ จะเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบเจ็ด ค่ะ เป็นสีดำตัดโครเมียมแบบนี้นะคะ ให้ความหรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ ตัว อี พี นะคะ จะมาพร้อมกับล้อขอบ สิบหก นิ้วนะคะ สีบรอนซ์แบบนี้ค่ะ ให้อารมณ์เรียบหรูนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ มือจับก็มีแบบเป็นแบบ smart key นะคะ ที่กดปิดเปิดได้ สะดวกสบายค่ะ ส่วนราวหลังคานะคะ จะมีทั้งรุ่น อี พี และ อี เอส จะมีเหมือนกันนะคะ ที่รองรับน้ำหนักได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลนะคะ ส่วนด้านหลังของ อี เอส นะคะ อ่า ถ้าเกิดดูดูคล้ายจะเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วไม่เหมือนกันนะคะ อย่างโคมไฟตรงนี้ดำหน่อย และมีเส้นลายของ แอล อี ดี ชัดเจนนะคะ และมีโลโก้ อี เอส อย่างชัดเจนค่ะ ส่วนกันชนด้านหลังนี้แทบจะแตกต่างเลยค่ะ และมีความเรียบหรูนะคะ ดูดีมากค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือความแตกต่างที่ชัดเจนเลยค่ะ กระจก สามบานหลังของเจ้า อี เอส นะคะ จะเป็นสีชาแบบนี้ค่ะ จะไม่เหมือนด้านหน้าที่เป็นสีใสล้วนค่ะ สำหรับด้านหลังของ อี พี นะคะ ก็เห็นได้ชัดเลยว่าแตกต่างกันอย่างที่เบสบอกนะคะ ด้านหลังไฟของเขาก็จะมีสีขาวแบบนี้นะคะ และ กันชนนี่เห็นชัดเจนเลยนะคะ เป็นแบบนี้ ส่วนโลโก้ก็เป็น อี พี อย่างชัดเจนเลยค่ะ พร้อมทั้งกระจกนะคะ บานใส ทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับ อี พี นะคะ กุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้องกด จะไม่มี smart key เหมือนตัว อี เอส นะคะ สำหรับภายใน MG EP นะคะ จะมีความเรียบหรูแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาด แปด นิ้ว และหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ที่รองรับ
มันดับ
Apple CarPlay และ
ง่วง
Android Auto ได้เลยนะคะ มาในส่วนของภายในนะคะ ให้อารมณ์แตกต่างจาก อี พี มาก ๆ เลยนะคะ ด้วยความหรูหราของตัวรถนะคะ ดูต่างกันมากเลยค่ะ อ่ามาพร้อมเบาะหนังแบบนี้นะคะทำ เพิ่มความเป็นยีนนุ่มๆแบบนี้นะคะ มีลายเส้นสีฟ้าตัดสีฟ้าแบบนี้ค่ะ สำหรับ คอนโซลกลางนะคะ มาแบบ double layer เลยค่ะ ให้ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ทั้งมีทั้งช่องวางแก้ว วางของด้านล่าง หรูหรา มีระดับมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ ส่วนหน้าจอตรงกลางนะคะ ก็มองเห็นชัดเจน ให้อารมณ์เป็นรถไฟฟ้าจริงๆค่ะ อ่า มี Apple CarPlay Android Auto นะคะ เหมือนกันค่ะ แล้วก็สำหรับหน้าจอแสดงผลนะคะ ก็มีขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ อ่า แถมด้วยเนี่ยนะคะ กระจกตัดแสงอัตโนมัติค่ะ อี พี จะมีแค่ระบบล็อกความเร็วเฉยๆ ใช่ไหมคะ แต่ อี เอส เขาก็จะให้มาทั้ง Adaptive Cruise Control นะคะ และ iSmart ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ระหว่าง สอง ตัวนี้ที่เบสพาชมทั้งภายในและภายนอกนะคะ สำหรับเจ้าตัว อี พี นะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะคะ และแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ แรงบิดค่ะ และต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะคะ สามารถวิ่งได้ไกล สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งค่ะสำหรับ อี เอส นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะคะ และแรงบิดอยู่ที่ ส ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะคะ สำหรับการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยจะวิ่งได้ไกล สี่ร้อยสิบสอง กิโลนะคะ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเลยค่ะ ลูกค้าที่ชอบ อี เอส หรือว่าจะเป็น อี พี นะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นที่เบสจะนำเสนอวันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกฟรีดาวน์ได้เลยค่ะที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรืออยากจะเปลี่ยนเป็นส่วนลดของแถม เป็นฝาท้ายไฟฟ้าชุดแต่งรอบคัน ก็ติดต่อเบสได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง สี่ ห้า ห้า สี่ เก้า ค่ะ หรือจะติดต่อเบสได้จากช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เบสต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ